น้อมกายวาจาใจ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดไปหน้า 26 บทเขมาเขมะสรณทีปิกคาถา หันธรรมยังเขมาเขมาสรณทีปิกคาถาโยภนามาเส พาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจา อารามรุกขเจตยานิมนุสสาปยตัจฉิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจัตถังคิกังมัคคังทุกขูปสะมะคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ หน้า27ติลักขณาธิคาถา หันธรรมยังติลักขณาธิคาถาโยภนามาเส สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงอาถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์อาถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อาถานิพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอัปปกาเตมนุเสสุเยชนาปารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนักอาทายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติหมู่มนุษย์นอกนั้นย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี่เองเยจะโคสัมมทัคคะเตธัมเมธัมมานุวัตติโน ก็ชนเหล่าใดประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเตชนะปารเมสันติมัจจุไทยังสุทุตตรังชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนักกันหังธัมมังวิปหายะสุกังภาเวทปันดิโต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสีย แล้วเจริญธรรมขาวโอกาอโนกามาคัมมะวิเวเกยัตถทุระมังตัตราภิรติมิจฉัยยะหิตวากาเมอกินจโน จงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำจงละกามเสียเป็นผู้ไม่มีความกังวลจงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก หันธรรมยังภารสุตคาทายโยภนามาเส ภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอภาราหโรจะปุคโล บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารณิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอัญญังภารังอนาทิยาทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยยหาก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชฌาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ เปิดไปหน้า32โอวาทปาติโมกข์ หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยภนามาเส สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปานังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสานังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปปภาชิโตปรูปคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสานังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยังปัทมาพุทธภาสิตคาทายโยภนามาเส อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติขหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนัปปุนังแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป ขหาการกาทิโทสิปุณเคหังนกาหสินี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพาเตภาสุกาภัคคาคหากูตังวิสังขตัง โรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ววิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคาจิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือถึงนิพพาน หันธรรมยังปัจฉิมาพุทโธวาทปาทังพนามาเส หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอะยังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตาควรที่จะสังเวชอะยังกายโย ร่างกายนี้อจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุดโธ อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทังหาประโยชน์มิได้ เปิดไปหน้า55ธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ10 อย่าง ข้อ 1 บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆข้อ 2 บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายข้อ 3 บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ข้อ 4 บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ ข้อ 5 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียเราโดยศีลได้หรือไม่ข้อ 6 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้นข้อ 7 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่วข้อ 8 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ข้อ 9 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าเรายินดีในที่สงัดหรือไม่ข้อ 10 บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งเนืองว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยภนามาเส อิมินาปุญญกัมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตราอุปัชฌาผู้เลิศคุณอาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชาคุณวันตานราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจาพรหมาและอินทราชโลกปาลาจเทวตาทั้งถวยเทพและโลกบาลยโมมิตามนุสสาจา ยมราชมนุษย์มิตรมัชฌตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จ้องหานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้นขิปปังปาเปทโวมะตังให้รู้ถึงนิพพานพรันอิมินาปุญญกัมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาหังสุรเพเจวาเราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเชทานังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวะนิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนัสสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ้นจากสันดานยัตถชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญามีจิตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยามหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุญจวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาธิปาวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโมพระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโรมะมังทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนาด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะปุญญานุภาเวนาด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องมาโรกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด ให้ท่านอยู่ในความสงบแผ่เมตตากันครู่หนึ่งนะ แผ่เมตตาหน้า65ร่วมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จบการสวดมนต์ แผ่เมตตาในภาคเย็น ตั้งใจกราบลาพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ตั้งใจ กราบพ่อแม่และครูบาอาจารย์ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ